ราชาทรัพย์4วันเกิด โดดเด่นเรื่องทรัพย์ใหญ่ ปีนี้โคตรรวย เงินทองมั่งมี ดวงมหาทรัพย์ มหาเศรษฐีโชค อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ขอแสดงความยินดีกับคนวันนี้ เป็นคนที่ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็ม ดวงมาฟ้าเปิด อะไรที่ไม่ดีกำลังจะหายไป สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะปรากฏขึ้น มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้น นอกเหนือจากนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมาเยือน ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย หรือการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ภายในองค์กร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีกับตัวคุณ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทอง ฐานะทางการเงินจะถือว่าดีมาก มีโอกาสได้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทอง จะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก อย่างเรื่องของการงานก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นชื่นใจสุดๆ เพราะดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน แบบชนิดที่คุณเองก็คาดไม่ถึง จนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย หากใครที่ทำมาค้าขาย มีโอกาสในรูปแบบของผลประกอบ ซึ่งจะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ลูกค้าจะเข้ามาและรับออเดอร์แทบไม่ทัน ฐานด้านการเงินถือว่าดีขั้นสุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้น จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง ช่วงนี้ดวงดีดวงเฮง สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดังตั้งใจ หากใครทำงานแล้วรู้สึกว่านิ่ง ตอนนี้จะไม่นิ่งแล้ว เพราะดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์การโยกย้ายไปในตำแหน่งอื่นๆ ที่ท้าทายความสามารถ เรียกได้ว่าหลังสงกรานต์นี้ดวงชะตาจะดีขึ้นมาก จะทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย ไม่ยากเหมือนที่ผ่านมา เรื่องเงินเงินทองทองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่อง เพราะดวงชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์นับไม่ถ้วน ช่วงปีใหม่ไทยมีโอกาสได้โชครับลอยอีกด้วย สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร หลังจากผ่านช่วงปีใหม่ไทยแล้ว ชีวิตของคุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จะมีเกณฑ์ขยับขยาย หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หน้าที่การงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง การเงินของคุณถือว่าดี ฐานะดีขึ้น มีโอกาสได้อะไรมาแบบฟุกๆ หรือถ้าใครทำการค้าการขาย ก็ถือว่าโดดเด่น มีผลกำไร มียอดขายหลักแสนถึงหลักล้าน ถือว่าดวงชะตาจะเฮงขึ้นสุดขีด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ